สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ติดตามช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Siam Kubota หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อ Siam Kubota ซึ่งปี สองพันยี่สิบหก นี้พวกเขาได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย รถแทรกเตอร์ที่ผมมาจะพามาชมกันในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรกลการเกษตรธรรมดาธรรมดาแต่เป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับการทำงานของเกษตรกรไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยว่าทันทีที่ก้าวเข้ามาในโชว์รูม สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือสีสันของตัวรถ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Siam Kubota ได้เลือกใช้สีแดงเงางามที่มาพร้อมกับการเคลือบผิวพิเศษทำให้ตัวเครื่องดูหรูหรา โดดเด่นและสะท้อนแสงได้อย่างสวยงามเมื่อโดนไฟส่อง ตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งเส้นสายที่ดูทันสมัยและยังคงความแข็งแรงทนทานตามสไตล์คูโบต้า เมื่อมองจากด้านหน้าจะเห็นว่ามีการปรับดีไซน์กระจังหน้าให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่สว่างคมชัดทำให้การทำงานกลางคืนปลอดภัยกว่าเดิม ด้านข้างของตัวรถโชว์ความบึกบึนของล้อที่ใหญ่ขึ้น พร้อมดอกยางที่ออกแบบใหม่เพื่อการยึดเกาะที่ดีกว่าในทุกสภาพพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งดินโคลนหรือพื้นที่ลาดชัน พูดถึงเรื่องสมรรถนะบ้างรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเจเนเรชันใหม่ ที่ผ่านมาตรฐานการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ แต่ยังคงให้กำลังแรงม้าเต็มที่ การปรับเกียร์และระบบส่งกำลังถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้น ตอบสนองได้ทันใจ และที่สำคัญคือทนทานต่อการใช้งานหนัก ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรไทยหลายคนให้ความสำคัญ ระบบไฮดรอลิกก็ถูกอัปเกรดใหม่ทำให้การต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆทำได้สะดวกและมีแรงยกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไถพรวนหรือติดตั้งอุปกรณ์เก็บเกี่ยวรถคูโบต้า สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้สามารถรองรับได้หมดนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกษตรกรจำนวนมากเลือกใช้คูโบต้าเพราะตอบโจทย์ทุกการใช้งานในฟาร์มจริง เมื่อก้าวขึ้นไปนั่งบนห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความสบายและกว้างขวาง เบาะนั่งแบบใหม่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับระดับได้ง่ายทำให้ผู้ขับขี่ไม่ปวดหลังเมื่อต้องนั่งทำงานเป็นเวลานาน พวงมาลัยถูกปรับให้มีระบบช่วยผ่อนแรง ทำให้การเลี้ยวในพื้นที่แคบๆทำได้ง่ายขึ้นอีกทั้งยังมีแผงควบคุมแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสำคัญ เช่นระดับน้ำมันระดับอุณหภูมิหรือชั่วโมงการทำงาน สิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น รุ่นใหม่นี้มีระบบตรวจสอบอัตโนมัติที่จะเตือนเมื่อมีความผิดปกติของเครื่องยนต์ ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดการบำรุงรักษาที่สำคัญ และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของรถไปได้อีกนาน ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Siam Kubota สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการลงทุนที่ตอบโจทย์อย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนด้านแรงงานด้วย ความทนทานและประหยัดน้ำมันยังทำให้ผู้ใช้สามารถคืนทุนได้ภายในเวลาไม่นาน นี่คือเหตุผลที่รถแทรกเตอร์จากคูโบต้าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย และที่พิเศษไปกว่านั้นทางคูโบต้ายังให้การรับประกันที่ครอบคลุมทั้งเครื่องยนต์และระบบหลักๆทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าหากมีปัญหา ก็จะได้รับการดูแลจากศูนย์บริการมาตรฐานที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ สรุปแล้วรถแทรกเตอร์สยามคูโบต้ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทำเกษตรธรรมดา แต่เป็นคู่หูที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามที่สะดุดตา เทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งหรือการดูแลที่ง่ายและคุ้มค่ารุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานใหม่ของรถแทรกเตอร์ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์คันใหม่ ที่ทั้งสวยงามทนทานและตอบโจทย์การทำงานทุกด้านผมอยากแนะนำให้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองที่โชว์รูมสยามคูโบต้าใกล้บ้านรับรองว่าคุณจะประทับใจตั้งแต่แรกเห็น และนี่คือรีวิวเต็มๆของ Siam Kubota สองพันยี่สิบหก จากช่อง Car Review หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรกลและยานยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ